Welcome to MINI's Review กับ Mini ที่ทุกคนรอคอยกับ The New Mini John Cooper Works E มาดูที่ดีไซน์ภายนอกกับเจ้ามินิตัวใหม่กันนะคะ ก็ในส่วนของดีไซน์ถ้าเป็นตัว John Cooper Works นะคะ ก็แน่นอนแหละจะต้องมากับสีแดงค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะมีสติกเกอร์สีแดงให้ มาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ค่ะ โลโก้แบบใหม่สีดำของตัว John Cooper Works นะคะ หลังคาจะมีสีแดงและสีดำสปอยเลอร์แบบใหม่เน้นเขียน John Cooper Works ค่ะ หูกระจกจะเป็นสีแดง ในส่วนของตัวล้อแม็กเองนะคะ ล้อแม็กไซส์ สิบแปด นะคะ แล้วก็เป็นดีไซน์แบบใหม่ พร้อมคาลิปเปอร์เบรกสีแดงแบบตัว John Cooper Works หน้า สี่ pot หลัง สอง pot ไฟหน้าไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี แบบ Adaptive พร้อม High Beam Assist ปรับแต่งได้ทั้งหมด สาม รูปแบบเลยค่ะ เอาไปแต่งกันให้เพลินๆเลย ในส่วนของพละกำลัง John Cooper Works คันนี้นะคะ มาพร้อมกับแรงม้า สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะคะ ส่วน top speed เอาไปเต็มๆเลยค่ะ อยู่ที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ในส่วนแบตเตอรี่จะอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดสอง นะคะ แล้วก็ศูนย์ถึงร้อยจะอยู่ที่ ห้าจุดเก้า วินาทีเท่านั้นเองค่ะ ระยะทางที่วิ่งได้จะอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ ซิ่งหลังติดเบาะกันไปเลย แล้วเราก็มาดูข้างในกันบ้างนะคะ บอกเลยว่าว้าวตั้งแต่แรกเห็นเลย ในส่วนของตัวคอนโซลเองเปลี่ยนใหม่เนาะ ก็จะเป็นดีไซน์สีดำนะคะ เท่สุดๆเลย แล้วก็ที่ว้าวอีกอันนึงจะเป็นในส่วนของเบาะไฟฟ้าที่ทุกคนรอคอยนะคะ มาพร้อมกับฟังก์ชันเบาะนวดและ Memory Seat สำหรับคนขับค่ะ เบาะเองนะคะก็จะดีไซน์นะให้เป็นหนัง Bucket Seat ผสมกับตัวผ้าลายตัดแบบใหม่ของตัว John Cooper Works ค่ะ ถัดมาตัวพวงมาลัยดีไซน์แบบใหม่มีโลโก้ John Cooper Works อยู่ด้านล่างนะคะ ในส่วนของตัวสเปคเองออปชันที่เพิ่มมาจะเป็นในส่วนของตัวลำโพง Harman Kardon ค่ะ กล้องรอบคันจัดเต็มเลย ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ให้ หก จุด และด้านหลังอีก หก จุดนะคะ แล้วก็ Panorama Glass Roof นะคะ ที่มี Ambient Light ล้อมรอบนะคะ ลายธง Checker Flag เช่นกันค่ะ ลายเดียวกับตัวสัญลักษณ์ John Cooper Works เลย ในส่วนของเรื่องระบบความปลอดภัยนะคะสำหรับ Mini John Cooper Works E ตัวนี้นะคะ ก็อย่างแรกเลยตัว Driving Assistant นะคะ มีช่วยเตือนออกนอกเลน Blind Spot เตือนมุมอับนะคะ แล้วก็ตัว Front Collision Warning ด้านหน้าเบรกฉุกเฉินนะคะ หรือมีคนเดินตัดผ่านรถยนต์ก็มีแจ้งเตือนรวมถึงหยุดให้ด้วยเลยค่ะ หรือกรณีที่คนขับเนาะมีการเปิดประตูออกไปนะคะ มีคนเดินตัดผ่านมาหรือว่าตัวรถยนต์ตัดผ่านมา ก็จะมีแจ้งเตือนในตัวรถยนต์ด้วยเช่นกันค่ะ ฟังก์ชันถัดมานะคะ ในส่วนของตัว Parking Assistant แน่นอนแหละ ก่อนหน้านี้รุ่น Standard ก็มีให้แล้วแต่คันนี้จะเป็นแบบ Professional เลยค่ะ Parking Assistant แบบ Professional นะคะ เราสามารถใช้แอปพลิเคชันของตัว Mini นะคะ สามารถเลื่อนรถยนต์เข้าออกจากทางช่องจอดแคบๆได้เลยค่ะ ก็ทำให้เราสามารถขึ้นรถยนต์ลงจากรถยนต์ได้ง่ายเลยค่ะ รถยนต์คันนี้มาพร้อมกับฟังก์ชันแบบใหม่เลยก็คือ Direct Recorder นะคะ ในส่วนของ Direct Recorder เราสามารถนำนะคะ คลิปจากกล้องรอบคันของเรา มาเป็นกล้องบันทึกเหตุการณ์ได้ค่ะ เราสามารถใช้แทนกล้องบันทึกเหตุการณ์ได้เลย และคันนี้มาพร้อมกับตัว Active Cruise Control นะคะ ขับตามคันข้างหน้าล็อกพวงมาลัยให้เราด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็อีกอันนึงฟังก์ชัน Mini Navigation เองจะเป็นแบบ เอ อาร์ เนาะ ก็เวลาที่เรานำทางไปจะขึ้นเป็นรูปให้เลยค่ะ เป็นกล้องสดๆจากตัวรถยนต์เลยนะคะ อยากให้ลองใช้กันดูนะคะ
อันนี้คือยังขับไปไม่ถึงไหนนะ แต่ feeling ที่แบบว่ารู้ได้ตั้งแต่แรกเลยก็คือคันเร่งแบบ เหยียบนิดเดียวอะมาแล้ว คือพุ่งแบบหลังติดเบาะได้ แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวผิงจะลองเหยียบให้ดูว่าถ้าเหยียบลึกจะติดเบาะขนาดไหนเนาะ เนี่ยอ่า feeling นี้เลยหัวกระแทกเบาะกันไปเลยจ้ะ ตอนนี้เราขับในความเร็วต่ำอยู่นะคะพวงมาลัยก็ถือว่ามีน้ำหนักค่อนข้างดีเลย แล้วก็ในส่วนของ Mini John Cooper Works E ตัวใหม่ตัวนี้มาพร้อมกับ Experience นะคะ ทั้งหมด เจ็ด โหมด โหมดการขับมีให้เลือกตั้งแต่ Go Kart นะคะ Core Mode ที่เป็น Comfort เนอะแล้วก็ Green Mode นะคะสำหรับคนที่แบบขับในเมืองเรื่อยๆ สบายๆ แล้วก็อีก สี่ โหมดที่เหลือนะคะ ก็จะเป็นธีมรถยนต์ซะมากกว่าเนาะก็จะมีธีมตั้งแต่ Personal นะที่เราแบบว่าปรับแต่งในเรื่องของ Wallpaper ได้นะ แล้วก็สีไฟ Ambient Light ทั้งหมด สิบแปด สี Vivid Mode ที่เน้นเป็น Entertainment นิดนึง Timeless Mode สำหรับคนที่ชอบความคลาสสิกของรถยนต์มินิ แล้วก็คันนี้ยังมาพร้อมกับเสียงเครื่องยนต์สังเคราะห์ แล้วก็โหมดสุดท้ายนะคะ ก็คือตัว Balance Mode สำหรับคนที่อ่าชอบความเงียบความ relax หรือว่าเราไปชาร์จแบตเตอรี่รออยู่เนาะก็เปิดแอร์ทิ้งไว้ใช้ Balance Mode ได้เลย ก็ในส่วนของตอนนี้นะคะ ที่ผิงขับอยู่ก็จะเป็นในส่วนของ Core Mode ที่เป็น Feeling Comfort เนาะมอเตอร์ไม่ได้มีการกระชากไม่ได้ใช้แรงบิดแรงม้าอะไรเยอะนะคะ ก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะ แล้วก็เกียร์นะคะ ตอนนี้เอ่อต้องบอกก่อนว่ารถยนต์ไฟฟ้ามันจะใช้เป็นเกียร์แบบ one pedal shift นะคะ ก็คือเป็นเกียร์เดียวไม่ได้มีเปลี่ยนอะไร แต่สำหรับมินิเองสำหรับคนที่เพิ่งมาลองรถยนต์ไฟฟ้าละกันนะคะ ก็จะมีเกียร์เนาะที่เป็นเกียร์ D ที่เป็น drive นะคะ ซึ่งสามารถปรับระดับความหน่วงความดึงความกระชากของตัวรถยนต์ได้ทั้งหมด สาม ระดับเลย หรือจะให้เขาเรียนรู้เองก็ได้นะมินิอ่ะใช้รถง่าย ขับง่าย เป็นตัวเราเองค่อนข้างง่าย เราอยากใช้อยากปรับอะไรก็สามารถทำได้เลยนะคะณตอนนี้เราก็กำลังไปซิ่งกันแล้วค่ะ
มันยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ John Cooper Works อยู่บ่พี่
ถามว่ายังเป็นอยู่ไหมบอกได้เลยว่ายังเป็นอยู่แม้ว่าในความเร็วต่ำอย่างเงี้ยคือยังไม่ได้ซิ่งอ่ะแต่คือรู้เลยว่าน้ำหนักพวงมาลัยช่วงล่างความเสถียรความ stable อ่ะไม่คิดว่ามันคือรถยนต์ไฟฟ้า ถ้าเกิดเราแบบไม่ได้มานั่งดูว่าเฮ้ยแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่อ่ะอันนี้คือรถยนต์น้ำมันเลยมันคือแบบ MINI John Cooper Works อ่ะคือ Cooper Works จริงๆอ่ะอันนี้ไม่ได้อวยนะมันคือของจริงกระแทกก็กระแทกจริงค่ะ ก็เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนโหมดกันดูแล้วกันเนาะ John Cooper Works ก็ต้อง Go Kart นิดหนึ่งอ่ะโอเคลองเปลี่ยนให้ดูนะคะ Go Kart Feeling อ่ะ Go Kart Feeling มันยังไม่พอหรอกของเรามีปุ่ม boost ให้ด้วยนะคะสำหรับ Mini John Cooper Works ตัวใหม่นี้นะ สมมุติว่าเราอยากจะเร่งแซงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะปุ่ม boost เนี่ยมันจะอยู่กับเราสิบวิอ่ะเนี่ยผิงลองกดเลย มันจะมีความแบบ flow ของเวลาที่เราเหยียบคันเร่ง มันจะมีความสนุกมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้คือแบบว่าพยายามเข้าโค้งแบบไม่เบรกเลย ถือว่าค่อนข้างนิ่ง แล้วพวงมาลัยคันนี้คือค่อนข้างแบบนิ่งคมหนัก เอาคมจริงๆอ่ะ คือโกคาร์ทก็คือโกคาร์ทเลย
ผิงคิดว่า
อืมอืม
ตัวเนี้ย MINI John Cooper Works E เนี่ย
อืม
เหมาะกับอ่าลูกค้าแบบไหน
อย่างแรกเลยก็คือเหมาะกับลูกค้าที่แบบชอบความท็อปอะความ unique ความไม่เหมือนใคร แล้วก็ต้องเป็นมินิอะ John Cooper Works เท่านั้นเลยสำหรับคนที่ใจรักในความแบบว่าการขับ MINI John Cooper Works ตอบโจทย์ให้ได้ ความนิ่งความคล่องตัว ให้ได้หมดไม่ว่าจะลูกค้าจะขับในเมืองหรือว่าจะขับนอกเมือง ออกทริปกับเพื่อนๆคันนี้จบแล้วตัวท็อปทุกคนมองแน่นอน เดี๋ยวผิงจะลองใช้ฟังก์ชัน Adaptive Cruise Control ให้ดูเลยละกันนะ ก็การใช้งานเนาะตอนนี้ผิงมีการล็อกความเร็วกับคันข้างหน้าไว้อยู่ เราสามารถเพิ่มความเร็วเองได้เลยนะคะ แค่กดจับพวงมาลัยนะตรงฝั่งทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะถามว่าไม่ต้องจับพวงมาลัยได้ไหมได้ ถ้าหน้าจอขึ้นแบบนี้แล้วนะคะ ขึ้นเป็นสีเขียวก็คือเขา control ให้หมดเลย เราจะเห็นได้จากใน Assist View นะตรงนี้เขาจะมีการล็อกคันข้างหน้าไว้ให้อยู่ในเลนต่างๆเนาะคันข้างหน้าขับความเร็วเท่าไหร่นี่คือเรารู้เลยนะ ว่าเขาเร็วไม่เร็ว แล้วก็ตอนนี้รถยนต์นะคะมีการแจ้งเตือนและว่าให้มีการจับพวงมาลัยนิดหนึ่งซึ่งตอนนี้ผิงอ่ะไม่ได้เหยียบเบรกไม่ได้เหยียบคันเร่งหรืออะไรเลย แล้วก็พวงมาลัยไม่ได้จับด้วย แล้วก็นี่ทางโค้งนี่เห็นไหมพวงมาลัยมีการหักเลี้ยวให้ด้วยนะ คืออันนี้ผิงว่าผิงชอบนะในการใช้งานตรงนี้ค่อนข้างง่าย แล้วก็สะดวกเลยสำหรับคนที่ขับทางไกลหรือว่าเมื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยลองใช้ฟังก์ชันนี้ดูได้เลยนะคะ
ฟังก์ชันที่พูดมาทั้งหมดนี้นะคะ อยู่ในเจ้า The New Mini John Cooper Works E ค่ะ ราคาอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองมาพร้อมกับสีสีให้เลือกกันเลยค่ะ สีแรกเลยก็จะเป็นในส่วนของสี Nanook White ที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้นะคะ Midnight Black นะคะ แล้วก็ Legend Grey และสีสุดท้ายสีแรงของเรานะคะ จะเป็นสี Chili Red ค่ะ ถ้าสนใจ test drive นะคะ สามารถติดต่อได้ที่ Mini German Auto ทั้ง สาม สาขาเลยค่ะ สาขาบางนานะคะ แจ้งวัฒนะและพัทยาค่ะ แล้วอย่าลืมมาทดลองกันเยอะๆนะคะ